ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ กลั้นน้ำตาไม่ไหว เดินออกกลางงาน เบิร์ด กลั้นน้ำตาไม่ไหว เดินออกกลางงาน ร่ำไห้หน้าภาพแตงโม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ เขตสะพานสูง กทม ในพิธีไว้อาลัย แตงโม ภัทรธิดา พัชรวีรพงศ์ ได้มีการเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งมีการเปิดลงทะเบียนผู้เข้าร่วมงานไว้ล่วงหน้า โดยบรรยากาศของพิธีไว้อาลัย พบว่าเพื่อนๆในวงการบันเทิง และนอกวงการบันเทิง พร้อมทั้งแฟนคลับที่ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า ได้เดินทางมาร่วมงาน ซึ่งคณะผู้จัดงานเน้นใช้ดอกไม้สีขาว และลูกโป่งที่แตงโมชอบมาประดับสถานที่จัดงาน เพราะต้องการส่งแตงโมสู่อ้อมกอดของพระเจ้าอย่างสวยงาม เบิร์ด เทคนิค แฟนหนุ่มของแตงโม ได้ร่วมการจัดงานอยู่ตลอดเวลา ทั้งจัดดอกไม้ที่แฟนคลับเตรียมมาให้อยู่ตลอดเวลา โดยพบว่าเพื่อนๆที่มาร่วมอาลัยได้ปลอบใจหนุ่มเบิร์ดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งพบว่าเบิร์ดได้ร้องไห้ออกมา เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที บรรยากาศการไว้อาลัยแตงโมนิดา ระหว่างเปิดเพลงและวิดีโอประมวลภาพของแตงโม ตั้งแต่เด็กผู้สื่อข่าวรายงานว่าเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมได้ลุกขึ้นมาแล้วยกมือขึ้นมาซับน้ำตา ก่อนที่จะเดินออกจากบริเวณที่จัดงาน จากนั้นกลุ่มเพื่อนของเบิร์ดได้เดินตามมาปลอบใจ ก่อนที่จะกลับเข้ามาร่วมงานพิธีอีกครั้ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ